วันอังคาร สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที คุณฟ้า พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา นิมนต์พระสิบวัด สิบห้ารูป ทำบุญสงกรานต์ปีใหม่ไทย ทำบุญสนามกอล์ฟกัสซันพาโนรามา ทำบุญคล้ายวันเกิดคุณประวิตรเริงโพ วันที่ สิบเก้า เมษายน พร้อมทำบุญคล้ายวันเกิดคุณหมอเอื้อชาติ คล้ายวันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พร้อมกันนี้ทางมูลนิธิฟ้ากัสซัน ร่วมกับสนามกอล์ฟกัสซันขุนตาล จัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายไม่คิดค่าสนาม สุทธิ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท และมูลนิธิฟ้ากัสซัน ร่วมทำบุญคล้ายวันเกิดคุณประวิตรและคุณหมอเอื้อชาติ ร่วมสมทบ สองแสนห้าหมื่น บาท รวมยอดสุทธิ หนึ่งล้านบาทถ้วน ขอส่งมอบประธานแม่บ้านมหาดไทยลำพูน นางปนัดดา นวรัตน์ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ ผู้พิการ เด็กด้อยโอกาส และผู้ประสบภัยโควิด และทุกสาธารณภัยของลำพูน สาธุ อนุโมทนาบุญ ในกุศลจิตอันยิ่งใหญ่ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ แด่เจ้าของวันเกิดทั้งสองท่าน อันเป็นที่รักยิ่งของข้าพเจ้า ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุยืนยาว อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของข้าพเจ้า และครอบครัว และพนักงานชาวกัสซันตลอดไป
วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ วันนี้ ประธานแม่บ้านมหาดไทยลำพูนนะครับ ท่านปนัดดานวรัตน์ เป็นผู้รับมอบนะครับ หนึ่งหนึ่งล้านบาทนะครับ เงินหนึ่งล้านบาทโดย ได้จากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะครับกัสซันขุนตานลำพูนเชริตี้ สองพันยี่สิบสองนะครับ รวมไปถึงมูลนิธิ ฟ้ากัสซันนะครับ สองแสนห้ากับเจ็ดแสนห้ารวมเป็นหนึ่งล้านบาทนะครับ อาสาธุพร้อมๆกันนะครับหนึ่งสองสามสาธุ